ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว จำท่าเพลงนี้ได้ไหม
โอ้ยเพลงนี้เป๊ะครับ
กี่ปีแล้วเพลงนี้
เพลงนี้โอ้โห3 ปีแล้วพี่
3ได้ไหม
3 จะ 4 ปีแล้วอ่ะ
แต่จำท่าได้อยู่
ใช่ครับ จำได้แม่นกว่าเพลงล่าสุดอ่ะพี่
ถือว่าเป็นเพลงที่แบบประสบความสำเร็จมาก แฟนๆชอบมาก แล้วก็ยอดวิวคือดีงามมากๆเลยด้วยนะคะ
ครับ ดีที่สุดแล้วครับ
อ่อยอ้ายแม่นบอนะคะ เพลงนี้น่ารักจริงอะไรจริง ทุกวันนี้ก็ยังมีคนขออยู่เลยนะคะ โฟกัส
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
จ้ะ เดี๋ยวพี่ออยแชร์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมช่วยแชร์พี่
จ้ะ
ครับแป๊บนึงครับ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว มีใจแม่นบอ มีใจกับน้องแม่นบอ อ่อยน้องแม่นบอ อ่อยน้องอ่อยน้องแม่นบอ
เออ อ่อยทุกปีเลยอ่อยพี่ออยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วไลฟ์ของเราแฟนๆเริ่มเข้ามาแล้วนะคะแฟนๆจ๋าทุกวันพุธนะคะ เรามีนัดกันค่ะ รักไทยทอล์คนะคะ กับนักร้องที่มีซิงเกิลใหม่ๆ มาคุยกันอัปเดตชีวิตนะคะ อัปเดตซิงเกิลใหม่ๆ แนะนำให้แฟนๆได้ติดตามฟังที่ 90 ลูกทุ่งรักไทย แล้วก็ติดตามชมใน YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้นะคะ รักไทยทอล์คของเราตอนนี้ที่แฟนเพจลูกทุ่งรักไทย 90 แฟนเพจลูกทุ่งออนไลน์นะคะ แล้วก็ YouTube ข่าวลูกทุ่งออนไป 3 ช่องทางเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดีเจออยวันนี้คุยกับน้องโฟกัสกิตติคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีพี่ออยสวัสดีแฟนๆชาวลูกทุ่งรักไทยทุกคนนะครับผม
ค่ะนะคะวันนี้วันพุธค่ะทุกคน ที่บอกว่าเป็นวันพุธเพราะว่าดูจากสีเสื้อของโฟกัส <laughs>
เอาอะไรกับผมไม่ได้นะผมอะสวัสดีวันอื่นเป็นสีอื่นก็ได้นะพี่
นี่วันนี้วันพุธนะคะ นอกจากวันนี้เป็นวันพุธแล้วนะคะ
ครับ
น้องโฟกัสค่ะ 1 มิถุนายนวันนี้ยังครบ 8 ปีของ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยค่ะ ปรบมือสิคะ
ว้า ว สุดยอดครับผมยินดีด้วยมากๆเลยครับผม
ค่ะนะคะ ไหนๆมาถึงวันที่แบบเป็นวันที่ 1 มิถุนายนแล้วโฟกัสมาเป็น
ครับ
รักไทยทอล์คของเราแล้วเนี่ยอยากให้โฟกัสเนี่ยพูดถึงพี่ช้างแล้วก็พี่ๆดีเจของคลื่นนิดนึง เอาแบบดีๆนะคะ
เอาแบบ
เอาแบบดี
โอ้ย
เอาแบบจ้างมาโฟกัส
ดีอยู่แล้ว เอาแบบจากใจเลย
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยต้อง กราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ช้างแล้วก็พี่ออยแล้วก็พี่ๆดีเจทุกคนนะครับคือน่ารักกับผมมากๆนะครับทุกซิงเกิลทุกเพลงก็คือแบบโอ้โหช่วยกันสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เวลามีกิจกรรมมีอะไรเนี่ยโอ้ก็ไม่ลืมที่จะให้น้องชายคนนี้ไปร่วมตลอดเลยนะครับคือรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับก็ทีมงานทุกคนน่ารักแล้วก็90ลูกทุ่งรักไทยเนี่ยคือแบบ
ค่ะ
จัดกิจกรรมเนี่ยคือโหยิ่งใหญ่สนุกสนานแล้วก็แฟนๆเนี่ยน่ารักทุกคนเยอะมากๆนะครับก็คือขอให้อยู่คู่กับคนไทยอย่างนี้ไปนานๆขอให้มีแฟนเพลงเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้มีกิจกรรมเยอะๆแล้วก็เรียกผมด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ
ค่ะ นี่โฟกัสพี่ออยจำได้ว่าตอนลูกทุ่งสแควร์เนี่ยเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโฟกัสไปขึ้นเวทีพร้อมกับ
ครับผม ครับ ครับ
FC ที่แบบถือป้ายชื่อโฟกัสไปใหญ่มากพี่ออยแบบเห็นแล้วแบบดีใจแทนมากเลย
ใช่ครับ โอ้ยผมมาดูเวทีเนี้ยมานานแล้วพี่ออยก่อนที่จะได้ขึ้นอ่ะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
คือแบบเล็งมานานแล้วโอ้โหอยากขึ้นมากๆแล้วพอแบบ
อ
มีโอืกาสได้ขึ้นร้องเวทีเนี้ยคือแบบเราอ่ะเราจริงๆเราอะผมมาเพิ่งเข้าวงการลูกทุ่งก็คือเพลงนั้นอ่ะอ่อยอ้ายมันบอกนี่คือเพลงแรกที่ผมได้เริ่มเข้าวงการลูกทุ่งก็คือมันคือการที่จะได้ขึ้นเวทีแบบของคนลูกทุ่งที่แบบยังยิ่งใหญ่ขนาดนั้นคือแบบโอ้โหมันดีใจแล้วก็เป็นเกียรติของผมมากๆแล้วก็คือแฟนๆก็น่ารักมากๆพี่ออยคือช่วยกันเต้นช่วยกันโบกไม้โบกมืออะไรเงี้ยคือ่ให้การต้อนรับที่ดีมากครับ
ม ค่ะออยอ้าย ใช่ ค่ะ อื ม ใช ใช่นะคะ ค่ะนะคะวันนั้นเนี่ยพวงมาลัยที่ได้บนเวทีลูกทุ่งสแควร์นะคะพี่ออยได้ยินมาว่าเป็นหลักแสนเลยทีเดียว
ครับ
นะคะ
โอ้เกือบเกือบครับพี่ออยเกือบเกือบครับ <laughs> ยังไม่ถึงว่าจะเกือบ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 
<laughs> ตอนนี้หมดหรือยังคะหรือว่ายังมีเหลืออยู่
โอ้โหพี่ออยมันหมดตั้งแต่เดือนแรกแล้ว <laughs> ไม่เราเป็นคนมีค่าไงพี่ออยสิ้นเดือนมาเรามีค่าไงเราก็โอ้อย่างนั้นแหละ
<laughs> ฮะ อามีค่าอะไรบ้างอะคะ มีคุณค่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตอะไรเงี้ย
<chuckles> เออนะคะเพราะฉะนั้น FC ขาเดี๋ยวออยส่งข่าวไว้ก่อนนะว่าถ้าเดี๋ยว90ลูกทุ่งรักไทยของเราบริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยมีจัดงานคอน
ครับ ครับ
เสิร์ตสมมุติว่ามีสัก100คิวเนี่ยโฟกัสจองสักประมาณสัก80คิวดีไหม
80สัก99หรือ100ก็ได้ครับผมเทให้หมดเลยครับเพราะผมพร้อมเสมอครับผม
<laughs> ไปตลอด
ไปทุกงานพี่นะฮะยินดีมากๆเลยครับ
อืมนะคะ อา ค่ะนะนอกจากนั้นค่ะที่ขอบคุณพี่ช้างขอบคุณดีเจทุกคนแล้ว
ครับ
FC ที่ติดตามฟัง90อยู่ที่ขอเพลงของโฟกัสอวยพรแฟนๆที่ฟังคลื่นนี้หน่อยค่ะน้องโฟกัส
ใช่ ครับ ครับผมก็ขอให้แฟนๆทุกๆคนนะครับผมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมปลอดภัยห่างไกลจากโควิดแล้วก็ อะไรก็ตามต่างๆที่จะเข้ามาขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆอย่างขอให้อะไรก็ตามที่แบบพบเจออยู่ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็รวยๆเฮงๆกันตลอดปีตลอดไปวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้ตอนบ่ายนะคะอะวันนี้ขอบคุณโฟกัสกิตติคุณมากๆที่มาคุยกันนะคะอวยพรแล้วก็บ๊ายบายนะคะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ อ้าวเอาเท่านี้เหรอยังไม่ได้ฝากเพลงเลยพี่ออยโด
<laughs>
<laughs>
อ๋อยังๆๆนะคะก่อนจะไปคุยกันถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะวันนี้โฟกัสมีกระเป๋าผ้ามาแจกด้วยไหนโชว์นิดหนึ่งค่ะ
จะทิ้งน้องซะแล้ว ครับ ใช่ครับผม
แจกกี่รางวัลแจกยังไงดีโฟกัสขา
ยังไงดีพี่ออยแจกไงดีวันนี้มีกระเป๋าผ้า
อยากจะให้ คือจริงๆเอามีกี่ใบก่อน
ตอนนี้เรามี3ใบครับ
มีกี่ใบ มี3ใบด้วยกันนะคะ
สามสี่สามใบ
อา3ใบนะคะแฟนๆขาใครอยากได้กระเป๋าผ้าโฟกัสนะคะสวยมากเป็นลายแบบผ้าขาวม้าเนาะ เป็นลายแบบ
ใช่ครับถ้ามา
โอ้สวยเลยมี3สีด้วยกัน3รางวัลนะแฟนๆใครอยากได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเพลงสาดฮักดีไหมคะซิงเกิลล่าสุดของโฟกัสนะคะจะถามว่าอะไรดีโฟกัส
ดีครับพี่ออย ถามว่าอะไรดีนะ
อืม
ถามว่า
เพลงนี่พี่ออยได้คำถามแล้วได้คำถามแล้ว
วัน นะ ให้พี่ออยถามด้วยช่วยถามด้วยเพราะผมคิดไม่ออก
อ่าคำถามของพี่ออยก็คือในมิวสิกวิดีโอเพลงสาดฮักของโฟกัสกิตติคุณเนี่ยโฟกัสรับบทเป็นอาชีพอะไร
ครับ อ่าโอเค
ดีไหม
ดีครับผม
นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะเข้าไปดูย้อนหลังไปเดี๋ยวไปดูก็ได้แล้วค่อยมาตอบทีหลังได้เพราะว่าเดี๋ยวรางวัลเดี๋ยวเราจับวันพรุ่งนี้ละกันสำหรับทุกคนที่ตอบมาถูกนะคะว่าโฟกัสกิตติคุณรับบทเป็นอาชีพอะไรในมิวสิกวิดีโอเพลงสาดฮักนะคะ
ครับ ใช่ ครับ ครับผม
ก็แวะเข้าไปใน YouTube ได้เลยนะคะพิมพ์สาดฮักปุ๊บเจอปั๊บนะเป็นเพลงจากค่าย Yes I Am
ใช่ครับ
นะคะซิงเกิลนี้โฟกัสเริ่มต้นมาที่อ่อยอ้ายแมนบอ
ครับ
ใช่ไหมคะจากนั้นก็
ใช่ครับตีห้าหน้าเซเว่นครับผม
ตีห้าหน้าเซเว่นนะคะแล้วก็มาที่
ฮักคอลอแคแลครับผม
นะคะจนมาถึงล่าสุด
สาดฮักไปเลยครับผม
เย้สาดฮักไปเลยถือว่าเป็นแบบซิงเกิลที่แบบมันมีความมันมันมีความสนุกมันมีความสตริงแต่มันมีความอีสานคือทำไมมันแบบร่วม
ครับ ใช
mix ขนาดนั้นคะโฟกัสขา
ครับ โหคือเพลงนี้เนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าพี่มันเป็นเพลงที่ผมมาอยากร้องมากๆเพราะว่าผมอะด้วยส่วนตัวนะพี่ออยผมเป็นคน
ค่ะ
ที่เวลาไปออกเพลงหรือว่าร้องคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมชอบเพลงสนุกสนานแล้วคือแบบผมก็รอคอยเพลงสนุกมานะเพลงนี้ก็เลยบอกพี่แมวว่าผมอยากได้แบบมันๆเลยพี่เอาแบบเปิดหัวแบบตืดๆนะตืดๆแล้วก็มีความผสมผสาน
อา ค่ะ ในผับอะไรอย่างเงี้ยในผับนี่คือเล่นกันแบบกระจายเลยเออ
ใช่ในผับนะพี่ออย ใช่ครับแล้วก็มีผสมผสานความลูกทุ่งเข้ามาแบบมันๆอย่างเงี้ยคือแบบโหตรงใจมากๆชอบมากๆครับอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมนะคะพอได้เพลงนี้มาโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ยังเป็นพี่แมวจิรศักดิ์ที่เคยจัดให้เราเมื่อซิงเกิลก่อนๆไหมคะ
ใช่ครับผมพี่แมวเลยครับผม
อ้อคนเดิมเลย
ท่านผู้บริหารของเรา <laughs>
นะพี่แมวนี่คือแบบเป็นบุคคลที่แบบมากความสามารถแล้วฝีมือนี่คือสุดยอดนะคะเจ๋งมากจริงๆนะคะเพลงนี้พี่แมวจัดให้เราพี่แมวบอกว่าอยาก
ใช่ครับ ครับ
จัดการให้เราหรือว่าเราแบบนำเสนอไปว่าเราจะอยากจะได้อะไรบ้างคุยกันขนาดไหนคะ
เพลงนี้ก็ครึ่งๆนะพี่ออยเพราะว่าพี่แมวก็เตรียมตัวเพลงมาระดับหนึ่งแล้วก็ผมก็
ค่ะ
มีการเสนอว่าเอ้ยผมอยาก ได้เพลงจากอาจารย์คนนี้ ซึ่งคนแต่งเพลงก็คืออาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์นะครับผมที่แต่งเพลงที่ฮิตมา
อืม อ๋ออาจารย์ยุ้ย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
คืออยากร่วมงานกันแล้วก็คือแบบอยากได้เพลงเร็วอะไรอย่างนี้แล้วก็ผมก็ได้มีการแชร์ว่าผมอยากได้ดนตรีแนวแบบตืดๆผสมลูกทุ่งอีสานเลยพี่แมวก็จัดการให้ได้แบบตรงใจเลยครับผมแล้วก็มีท่อนแรปที่พี่แมวมาแรปให้ด้วย
อา ค่ะ อา อ๋อเหรอคะพี่แมวมาแรปให้เองเลยด้วยในเพลงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โฮนะนี่คือแบบว่าความพิเศษมากๆเลยของสาดฮักนะคะเนื้อเพลงทั้งหมดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะถ้าจะบอกว่าสาดฮักตอนแรกเอ๊ะ
ครับ
ต้องสงกรานต์หรือเปล่า
อ่าจริงๆมันสามารถสาดได้ทุกเทศกาลเลยพี่ออยเพราะว่ามันเป็นเพลงของผมเรียกว่าเพลงของคนโสด ได้ไหมคนโสดที่ขี้เหงาอ่ะคือแบบ
โอ้ นี่เพลงของพี่เลยเพลงของพี่
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ จะสาดความรักมาหาฉันสักที
เพลงของพี่เลย
ใช่ไหม เออ <laughs> เพลงของผมด้วย
ใช่เลยอะค่ะ <laughs>
ขายของขายของเก่งไหมเราเนี่ย
เอ๊ะยังไง เออ นี่เพลงของพี่เลยอะแบบตรงมากนะคะ
ว่าใช่ไหม
พูดเลยค่ะพูดเลย พี่ไหว พูดเลยค่ะ
โอเค
พูดได้เลย พี่ไหว เพลงของคนโสด
ศาสตร์ความรักไงก็คือแบบศาสตร์ความรักมาเพราะว่าแบบอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่มานานแล้วอ่ะเออต้องการความรักความห่วงใยความคิดถึงจากทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากมีความประสบความสำเร็จในความรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นะคะคือ
แล้วก็หรือจะใช้ในช่วงสงกรานต์ก็ได้เหมือนแบบศาสตร์ความรักความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ศาสตร์ความรัก เอ๊ะ
สัญญาณยังอยู่ไหมคะ?
ฮัลโหล ได้ยินไหมพี่สายเข้า
ได้ยิน พี่ยังได้ยินอะ
ไอโทรมา
สายเข้าค่ะ เจ้าหนี้โทรมาบอกเจ้าหนี้ว่าไลฟ์อยู่อย่าเพิ่งโทร <laughs>
อาจจะเป็นเจ้าของอะไรนะโทรศัพท์บอกว่าเอ้ยกรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
<laughs> เน็ตหมดค่ะคุณขา
เน็ตหมดค่ะสิ้นเดือนพอดีพี่
เออ ค่ะ นะคะ
<laughs>
นอกจากเนื้อร้องเนี่ยได้อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ที่แบบเป็นนักแต่งพันล้าน
ครับ
views แล้วเนี่ยเรื่องของดนตรีค่ะน้องโฟกัส
ครับ
เป็นอาจารย์ท่านใดทำให้คะกับเพลงนี้ที่แบบ
ครับผม โอ้โห
รวมได้แจ่มขนาดนี้
อาจารย์แมวจิรศักดิ์เราเลยครับผมพี่แมวเลยครับ
อ๋อพี่แมว
ใช่ครับผม
อืม จัดการให้เลย
โปรดิวเซอร์หลักของเราครับ
อา นะคะ
จัดให้แบบเต็มที่ครับพี่ออย
ค่ะ นะคะ แล้วเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมในชุดนี้ล่าสุดเลยของโฟกัส มีการวาง แพลน อะไรยังไงบ้าง แล้วตัวโฟกัสเองเนี่ยเป็นคนที่คิดคอนเซปต์ไหม หรือว่ามีพี่ ๆ ช่วยดูแลให้คะ
ในเรื่องของ คอนเซปต์ในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยมีพี่ๆช่วยดูแลครับผมเป็น
อืม ค่ะ
ปีนี้เราจะเน้นเป็นแบบสีสัน
อา
ความแบบศาสตร์ความสดชื่นศาสตร์ความรักอะไรเงี้ยเราต้องมาแบบแนวแบบว่าสดใสสดใสหน่อยไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะพี่ออยนะสีแบบแสบตามากเลยเฮ้ยแต่ว่าสีคล้ายๆกันนะเราอ่ะธีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ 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 อาสีเขียว ของพี่สีเหลืองค่ะ สีเหลือง
แบบสีแบบสะท้อนสะท้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นะคะ เออนะคะ
ครับแล้วก็ในโทน
เป็น
MV ก็จะมีความแบบสีสันมีความมันความแบบความแซ่บอยู่ในนั้นนะพี่ออย
ค่ะ อา นะคะ แฟน ๆ ขา เดี๋ยวพักนิดหนึ่งนะคะ คำถามของเรานะ ลุ้นกระเป๋าผ้าจากโฟกัส
ครับ
กิตติคุณ 3 รางวัลด้วยกัน คำถามคือ ใน MV เพลงสาดฮักนะคะ น้องโฟกัสรับบทอาชีพเป็นอะไรนะ ซึ่งตอนนี้มีแฟน ๆ เนี่ยตอบกันมาแล้วนะคะ บอกว่า พ่อค้าขายส้มตำ เสี่ยเก้า กำแพงเพชร <laughs>
เจ็ดเก้า
ตำบักหุ่งให้ดูแน่
โอ้
อา ตำบักหุ่งให้ดูแน่ อืม นะคะมี
ตำบักหุ่งเหรอครับ
ใช่ นี่คุณดวงก็บอกมาว่าพ่อค้าส้มตำ โฟกัส สงสัยจะจริงแล้วล่ะ
ครับ
พ่อค้าส้มตำ
เอ้า พ่อค้าส้มตำเหรอจริงเหรอ
อา นี่ไง เขาตอบกันมาเต็มเลยนะ คุณไพศาลบอกเป็นพ่อค้าค่ะ ใช่ไหม
อ่า
เออ ใช่ไหม อันนี้ตอบอาชีพ รปภ. อันนี้คือไปดู
รปภอ่ะพี่หลายอาชีพไปแล้วเสียเก้าเสียเก้าโอ้โห
<chuckles>
เสียเก้าไปฟังเพลงผมยังเนี่ย
นี่ พ่อค้าส้มตำคุณจิรายุ นี่ คุณจิรายุนะ
นี่ มีเขาโครงนะเนี่ยมีเขาโครง
คุณดวงบอก เป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้า ตอบพ่อค้าเยอะมาก
หรือว่าลอกกันมาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย คุณวราภรณ์ก็พ่อค้า คุณปิตินันท์พ่อค้า
อ่า
โฟ กัสไหนแอบใบ้นิดหนึ่งซิมันถูกหรือมันผิดคะพ่อค้าเนี่ย
ครับ จริงๆมันถูกแล้วแหละพี่ <laughs> แต่ว่าเป็นพ่อค้าแบบร้านลาบร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยไงพ่อค้าแซ่บอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> อ๋อ แปลว่าถ้าเกิดตอบพ่อค้านี่คือถูกหมด
ก็ผมให้ถูกหมดเลยครับเพราะว่ามันก็คือพ่อค้านั่นแหละ
อืม เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวลุ้นกัน3รางวัลนะคะกระเป๋าผ้าจากโฟกัส
ครับ
กิตติคุณนะคะใครตอบพ่อค้ามาถือว่าถูกหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแล้วก็มอบให้ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมีบอกว่าร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยครับผม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะนิดหนึ่ง
นิดนึงนะฮะ
สัก2รอบ
<coughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ
<chuckles> เต้นได้นะเต้นได้นะ ลุกยืนได้นะ
เต้นได้ ได้พี่เดี๋ยวติดหัว
<laughs>
อยากจะลุกขึ้นเต้นแบบเต็มเต็มมากเลยแต่เดี๋ยวเอาไว้แบบเต้นบนคอนเสิร์ตแล้วกันนะพี่ออยนะ
อา หน้ารถไงตอนนี้เราอยู่ในรถใช่ไหม
หน้ารถเลยเหรอ เดี๋ยวคนก็จะงงว่าเต้นอะไรหน้ารถ
เออ <laughs>
โอเคสักท่อนนะครับผม
เออ ได้เลยค่ะ
สาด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 ความคิดฮอดเสียอายแน่ สาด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 คำว่าฮักเสียอายโลดสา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 ดผู้ชายบัดนี้ละมีแต่อายละโสดได้โปรดสาดความฮักมาอายสิรักษาเอาไว้อย่างดี หัวใจมันแห้งมันแล้งต้องการคนสวยมาช่วยเบิ่งแยงหัวใจของอาย
นี
นี่
่
ประมาณนี้ครับผม
ในท่อนแรปของพี่แมวจิรศักดิ์เราสามารถจะแรปได้ไหมคะโฟกัส
ครับ เออให้ผมแรปอะผมแรปได้แต่ว่าผมว่าเอาพี่แมวแรปมันกว่า
อา <laughs>
<laughs> คือยกต้องยกให้พี่แมวแบบเพราะว่าพี่แมวแรปมันกว่าผมครับก็เลยพี่แมวแรปนั่นแหละดีแล้ว
อืม นะคะแฟนๆท่านไหนอยากจะฟังพี่แมวจิรศักดิ์แรปนะในเพลงของโฟกัส
ครับ
กิตติคุณก็ขอมาได้ที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็แวะไปชม MV เพิ่มยอดวิวให้กับน้องโฟกัสได้เลยนะซึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
MV ของเพลงนี้เนี่ยเห็นโฟกัสบอกว่าเราอยากจะทำเป็นเหมือนกับพวก Soft Power อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ออยก็คืออยากนำเสนอในความเป็นผมเพราะผมเป็นคนอีสานเนาะผมก็อยากจะนำเสนอในสิ่งที่ผมชอบคือเป็นอาหารอีสานอะไรเงี้ยให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนได้เห็น
อา ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นได้รู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืมนะคะมีเมนูไหนบ้างคะใน MV ของเราอาหารอีสานเนี่ย
โอ้
ส้มตำมาอย่างหนึ่งแล้วล่ะพี่ออยเห็นอยู่
ใช่
เนาะ
ส้มตำของผมอะที่ผมทำก็จะเป็นเมนูแบบพวกลาบ
อ้อ
ลาบเลือดลาบอะไรเงี้ยครับซอยจุมีอ่าคอหมูย่างอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮกินคือแบบแซ่บเลยพี่
ใช่คือครบเลยพี่ออย
เออเนี่ยพี่ออยดูใน MV ไปด้วยคือแซ่บเลยนะคะแล้วก็น้องนางเอก
ครับ แซ่บเลย
MV นี่เป็นใครอะคะ
เป็นน้องศิลปินใหม่ในค่ายผมเอง
นี่คืออะไรอะเนาะ อ๋อ ในค่าย Yes I Am เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับน้องน้องกำลังจะมาเข้ามาอยู่ในค่ายของเราก็เลยแบบขอดึงน้องมาร่วมงานด้วยครับ
อ๋อ น้องชื่ออะไรคะ น้องโฟกัสขา
น้อง
น่ารักมาก
ทิวลิปครับผม
ชื่ออะไรนะ
ทิวลิปครับ
น้องทิวลิปนะหน้าตาน่ารัก
ทิวลิปใช่
นะคะ แฟนๆก็แวะเข้าไปเพิ่มยอดวิวให้กับน้องโฟกัสได้เลยนะ ใครที่แบบว่าหิวอาหารอีสานบอกเลยว่าเพลงนี้มีครบทุกประเภทเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะคะนอกจาก
แล้วเพลงเนี้ยผมไม่ได้เป็นพระเอกนะพี่ออยมีพระเอกด้วย
อ้าวเหรอ อาพระเอกคือ
ใช่ มีเพื่อนผมก๊อตข้าวเหนียวจงเจริญนะฮะดาว TikTok ก็เลยพี่เขาเชิญมาร่วมความเพราะว่าก๊อตเนี่ยเขาเป็นคนแบบกวนๆอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบมาสร้างสีสันใน
อ๋อค่ะ
MV ของเราเป็นพระเอกบทพระเอกนะฮะ
อืม อา
กับคู่กับน้องผมก็เป็นพระรองไป
นี่ อืม น่าเห็นใจมากๆนะ
น่าสงสารนะ
มัวแต่ไปเป็นพ่อค้าขายส้มตำไงคะ <laughs> น้อง
มัวแต่ขายของ
เออ นะ เจอได้ดาว Social สายฮานะคะ น้อง
ครับผมใช่ครับ
Godzilla ใช่ไหม
ก๊อตใช่ครับก็อดซิลล่าครับผม
เออ นะคะ มาเป็นพระเอก MV ให้ด้วยกับเพลงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ
ครับ
เพลงนี้เนี่ยเหมาะที่จะแบบเข้าไปชมมาก เพราะว่าเต้นก็มันสีสันก็สุดยอด แล้วเราก็ได้เห็นแบบว่า เรื่องของอาหารการกินต่างๆ ที่แบบอาหารอีสานนี่มันคือสุดยอดจริงๆเนาะ
ครับ ใช่พี่ออยแซ่บครับแซ่บแน่นอนครับ
อืมค่ะ
ทั้งอาหารทั้งผมนะฮะแซ่บมาก
อา นะคะ ทั้งโฟกัสด้วย <laughs> ถือว่าเป็นเพลงที่เราแบบว่าคาดหวังขนาดไหนคะโฟกัสกับเพลงนี้ เพราะว่าโฟกัสทำเพลงแต่ละครั้งพี่ออยมีความรู้สึกว่าโฟกัสมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททุกครั้งเลย
ครับ ก็คือเราคาดหวังแบบเผื่อไว้ก่อนเลยพี่ออยเพราะว่าอย่างที่พี่ออยบอกว่าทุกเพลงอ่ะผมอ่ะตั้งใจทำมากๆแล้วแต่ละเพลงที่มันจะออกมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานครับพี่ออยกว่าจะออกมาเป็นตัวเพลงตัว
ค่ะ
MV กว่าจะคิดได้ว่าต้องทำกระบวนการอะไรนู่นนี่นั่นหรือว่าคอนเซปต์ของแต่ละเพลงเป็นยังไงก็ตั้งใจทำมากๆก็คาดหวังก็คือแบบก็อยากให้เข้าไปถึงคนฟังให้ได้มากที่สุดนะครับพี่ออย
อืม
คือเราทำเพลงเนี้ยแล้วเราเป็นคนสนุกสนานเราก็อยากเหมือนมอบความสุขความสนุกให้ทุกคนผ่านเสียงเพลงนี้นะครับใครที่อยู่ในอารมณ์นี้นะครับแบบเป็นคนโสดที่แบบเอ้ยอยากต้องการความรักหรือว่าเป็นคนที่แบบกำลังคิดถึงใครอยู่อะไรเงี้ยก็ใช้ได้หมดเลยนะครับสาดฮักความคิดฮอดความฮักความคิดถึงอะไรเงี้ยสาดได้หมดเลย
อืม ค่ะ อา
ครับผม
นะคะ แฟนๆ ก็ให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ออยจะดูคอมเมนต์นิดหนึ่งนะ
ครับ
สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ในยูทูบด้วย ใครแวะเข้าไปก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจโฟกัสได้ ส่วนใหญ่จะบอกว่าสนุกมาก แล้วมีบอกว่ามาตามกรี๊ดน้องทิวลิปด้วย
อ่า
นางเอก MV เออ นะคะ
ไม่ธรรมดา
ฟังวนๆไปนะคะ สาดฮักวนไปนะคะ งานบวช งานแต่ง งานบุญ งานเลี้ยง เอาเพลงนี้ไปเล่นได้เลยนะคะ
ใช่ครับพี่ออยได้ทุกเทศกาลจริงครับเพลงนี้
เออ นะ สนุกและมันมากนะ ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์แบบนี้นะคะ แฟนๆ ก็แวะเข้าไปคอมเมนต์ได้ ลาบงัวงานแต่งบ่มีครับ ลาบวัวงานแต่งงานมีบ่
มีบอกครับ
มีบ่ครับ
มีครับมีหลับง่วอยู่ครับอยู่ใน
อา
MV กับมีครับ
<chuckles> <chuckles> คุณสุขนะคะ เออ มี
สาดฮาร์
คน
คนรอขอบคุณครับ
พี่ คนหล่อนะคะ เห็นคอมเมนต์อยู่ใช่ไหม เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
เห็นครับผม
พี่วราพรนะคะ แชร์ให้แล้วคิดดอก 5 บาทจ้ะ
โอ้ยคิดดอก5 บาทเลยเหรอผมให้10 บาทเลยพี่
อืม นะคะ
แต่ว่าเอาไปเก็บกับพี่เอ็กนะ
<laughs> เก็บกับผู้จัดการนะคะ
เก็บกับผู้จัดการครับ
ชุดนี้ ของน้องสีสันกระจายมาก
กระจายมากครับผม
ๆอืม
เราเน้นสีสันครับปีนี้ เดี๋ยวเนี่ยซับ
มีเขียวเหนียวซับนะคะ คนนี้ก็โสดโปรดสาดนะคะ
โอ้โหสุดยอดพี่สดโปรดศาสตร์จริงครับ
อืม จากค่าย Yes I Am มานะ แฮชแท็กโสดโปรดสาดนะคะ
จากค่าย
นะคะ ขอบคุณมากคุณหนูราชบุรีแวะมาทักกันบอกว่าเนี่ยจัดรายการวิทยุเสร็จมาไลฟ์ต่อเลยนี่สุดยอดมากนะคะ
โอ้โห
เดี๋ ยวไปวิ่งงานต่ออีก <chuckles>
โอ้พี่ออย พักผ่อนด้วยนะครับผมงานเยอะเลยหรือว่าว่างๆก็เรียกน้องไปใช้งานได้ครับผม
งานเยอะเลย อา ได้ นี่กำลังจะหาดีเจใหม่อยู่ค่ะโฟกัส
อ่า
สนใจไหม สนใจไหม
เดี๋ยวหลังไมค์พี่หลังไมค์เออ
สนใจ อา มีช่วงว่างตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน 5 นาทีโฟกัสตอนเนี้ย
เที่ยงคืนเลยเหรอพี่
ถึงเที่ยงคืน 5 นาทีนะ
เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน5 นาที
ใช่ ทุกวัน
จัดรายการ 5 นาที
ใช่ สนใจไหม?
5 นาทีเหรอ
ขอคุยกับผู้จัดการก่อนนะ <laughs>
ผมเกรงว่าผมจะพูดไม่ทันนะสิ5 นาทีเนี่ย <laughs>
โอเค ทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากมาเป็นกำลังใจให้กับโฟกัส กิตติคุณกันนะคะกับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณมากครับ
คอมเมนต์นะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ฝากเพลงสาดฮักนะคะ ทั้งทาง FM 90 แล้วก็ทาง YouTube ที่เป็น MV ให้เข้าไปชมกันด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ดังๆปังๆเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
สาธุครับ
จาก 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะจ๊ะ นะคะ โฟกัสขา ตอนนี้ช่องทางการติดตามของเรามีช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ครับผมก็ มี IG นะครับ
ค่ะ
โฟกัส _ กิติคุณนะครับผมแล้วก็มี Facebook นะครับโฟกัสกิติคุณ แล้วก็มี TikTok นะครับผมโฟกัสแวมไพร์ครับแล้วก็
อืม
มีแฟนเพจโฟกัสกิติคุณคำเพาะแฟนเพจครับผม
ค่ะนะคะใน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ใน TikTok ของเราลงอะไรไว้บ้างอะคะน้องโฟกัส
TikTok ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์เลยพี่ออยมีทุกอย่างเลยครับร้องเพลงเต้นตลกแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นสาดฮักคอนเทนต์สาดฮักเต้นสาดฮักอะไรเงี้ยก็เชิญชวนทุกคนมาเต้นเพลงสาดฮักกันด้วยนะครับผมใน TikTok
อืม อ๋อ แล้วตอนนี้คือมีเต้นใน TikTok ทำยังไงบ้างอะคะน้องโฟกัส สามารถเต้นหรือว่าแฮชแท็กหรือว่าติดอะไรยังไงบ้าง
อ๋อครับผมก็ไปเต้นได้นะครับใช้เพลงสาดฮักใน TikTok นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กสาดฮักแล้วก็โฟกัสกิติคุณแล้วก็ Yes I am ครับผม
อืม นะคะ ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะคะ
ได้เลย
พี่ช้างของเรามา สวัสดีค่ะพี่ช้าง
โอ้พี่ช้างสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ช้างนะครับผม ไม่ได้เจอพี่ช้างนานมากเลยนะครับ
<chuckles>
คิดถึงพี่ช้างนะครับผม
เดี๋ยวได้เจอ เดี๋ยวได้เจอแน่ๆนะคะ พี่ช้างบอกว่าขอให้เพลงดังๆครับผมนะคะ
สาธุครับสาธุครับพี่ช้างฝากด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะ เมื่อตอนต้นไลฟ์ค่ะพี่ช้างค่ะ น้องโฟกัสนี่อวยพร 90 ลูกทุ่งรักไทยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาคุยกันนะน้องโฟกัสขาช่องทางการติดตามฝากผลงานของเรากับแฟนๆได้เลยค่ะณตอนนี้เลยค่ะ
ครับ ครับผมก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดผมด้วยนะครับชื่อเพลงว่าสาดฮักนะครับตอนนี้ก็รับชม MV แล้วก็ฟังเพลงได้แล้วนะครับที่YouTube ของ Yes I Am นะครับผมก็ฝากทุกคนไป กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพลงนี้ชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็ฝากทุกๆคนขอเพลงกันมาที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยกันเยอะๆนะครับผมขออยากติดชาร์ตแล้วครับช่วงนี้ห่างไปนานเหลือเกินนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ <chuckles>
คิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ค่ะนะมีโอกาสเจอกันในงานคอนเสิร์ตของ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะคะน้องโฟกัส
เจอกันครับพี่ออย ครับผม
ขอบคุณมากค่ะที่วันนี้มาคุยกันนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ออยขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะแฮป
ขอบคุณครับ
ปี้ ช่วงบ่ายร่ำรวยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เฮงเฮงเฮงครับพี่ออย
ขอบคุณนะคะทางค่าย Yes I Am ด้วยนะคะที่ให้น้องโฟกัสมาคุยกับเราในวันนี้กับซิงเกิลสาดฮักนั่นเองนะคะก็ติดตามกันได้เลยค่ะบ๊ายบายน้องโฟกัสกิตติคุณนะคะแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ เพลงของน้องโฟกัสนี่ก็ขอได้ที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ไปชม MV ย้อนหลังกันได้เลยนะรวมถึงรักไทยทอล์คค่ะทุกวันพุธแบบนี้นะเที่ยง 15 ที่แฟนเพจลูกทุ่งรักไทย 90 นะคะแฟนเพจลูกทุ่งออนไลน์นะฝากเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจลูกทุ่งออนไลน์ด้วยย่อโลกลูกทุ่งไว้ในมือคุณนะคะรวมถึงช่อง YouTube ข่าวลูกทุ่งด้วยค่ะ FM 90 วันนี้ก็ครบ 8 ปีนะคะที่ใช่ครบ 8 ปีนะคะที่เราอยู่ด้วยกันมาที่แฟนเพจลูกทุ่งรักไทย 90 ฝากเข้าไปกดถูกใจแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันช้างไทยออนไลน์ติดตามฟัง 90 ของเราได้ทั่วไทยแล้วก็ไกลทั่วโลกนะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คือสามคอยนาง I want your heart สาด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 ความคิดพอเสียหายแน่ สาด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 